ลองดูก่อนก็ได้นะครับ
เออ ไม่ดีกว่าค่ะ
ลองดูก่อนก็ได้ครับป้าไม่ซื้อไม่เป็นไร คู่นี้สวยนะครับน่าจะเหมาะกับป้านะครับ
อืม สวยจังเลย <laughs> คู่ละเท่าไหร่จ๊ะพ่อหนุ่ม
คู่นี้ห้าร้อยบาทครับผม
ลดได้ไหม
ลดไม่ได้แล้วครับร้านผมถูกที่สุดแล้ว
งั้นไม่เป็นไรจ้ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ คู่นี้ห้าร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะป้า นี่ค่ะ
ป้าไม่มีเงินหรอกหนู
อันนี้หนูซื้อให้ป้าค่ะ หนูเห็นว่าป้าใส่สวย
ขอบใจจ้า
โห เห็นไหมว่าเหมาะกับป้ามากเลย รองเท้าคู่นี้ต้องเป็นของป้าแล้วแหละ
ขอบใจนะหนู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ